ชุดกรองอากาศที่จะมาแก้ปัญหาของคุณลูกค้านะผมสำหรับใครที่มีเจ้า A Class สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ พวกนี้นะครับผมท่ออากาศตัวเนี้ยมันชอบแตกชอบเปื่อยกระดาษชอบยุ่ยชอบขาดนะผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งกรองไปเลยดีกว่านะครับผมนี่ดูชุดกรองอากาศของ เอ็ม เอส ที Cold Air Intake มาพร้อมกับนี่ดอกกรองสวยงามนะครับผมแล้วก็ Air Box กันความร้อนนี่มั่นใจได้เลยว่าอากาศที่ดูดมันเนี่ยมันดูดจากหน้าเครื่องอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยเรื่องอากาศร้อนๆของห้องเครื่องนะครับว่ามันจะเข้ากรองที่สำคัญชุดกรองเนี่ยใส่แล้วได้แรงม้าถึง สิบเอ็ด แรงม้าเพียงแค่ใส่ก็ได้เพิ่ม สิบเอ็ด แรงม้าแล้วด้วยนะครับผมนอกจากนั้นยังได้เรื่องเสียงอีกต่างหากเสียงดูดอากาศเนี่ยโหดขึ้นชัดเจนขึ้นแน่นอนครับผมอรรถรสในการขับขี่มาเต็ม อ้าวหลังจากที่ติดตั้งของแต่งกันแล้วนะผมเราก็มาจัดการมาขัดเคลือบสีลบรอยขนแมวนะผมนี่ดูเหมือนใหม่เลยนะผมเก็บงานให้อย่างดีนะครับผมที่ Motion Garage ดูผิวมันขึ้นเยอะนะผมหลักที่เห็นชัดจะเป็นตรงช่วงเสาบี้ที่เป็น piano black นะครับผมนี่เดี๋ยวให้ฟุตขึ้นเทียบกันเลยว่าแบบ before after เป็นยังไงผมดูดินี่เงาเป็นกระจกเลยภายในด้วยภายในแล้วก็ทำให้นะครับผมทำความสะอาดเบาะรวมไปถึงทำความสะอาดพวกชุดคอนโซลแผงต่างๆนะผมนี่พวกนี้ราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับผมแพ็กเกจนี้ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับรถยนต์นะครับผมมาเลยครับที่โมชั่นเรามีคำตอบให้กับทุกปัญหาคุณครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้างภายนอกปัญหาภายในปัญหาเครื่องยนต์เราจัดการให้ได้หมดครับผม